มาครับพี่น้อง ไก่ปิ้งเกลือครับผม ไก่ปิ้งเกลือ นะครับบรรยากาศฝนตก นะครับ ฝนตกครับฝนตก ต้องเมนูนี้เท่านั้นครับผม
มันไม่เล็มให้
มาพี่น้อง
ติดพุงไงแต่ก่อน
ตัดไม่เองตัดเองไม่เป็น
เป็นก็อยากให้มันนั่ง
ลาบเนื้อจ้า
หาเก้าอี้นั่ง
ออมเนื้อครับผม บ่แม่นออมครับอูอูอูอัวผิดอัวผิด อูนี่คือเฮาเอา คือเนื้อครับพริกแกงใส่เข้าไปพร้อมกันครับผม เราก็อูไว้ครับผม อูไว้มันหอมๆแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราครับผม มาเลยพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ ต้มเนื้อครับผม ต้มเนื้อต้มเครื่องในครับมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับนี่ กันเทหน้าเครื่องในครับผมครบชุดเนื้อพร้อม หัวใจปอดม้ามครับครบครับ
เจ๊หมวย อาหารตามสั่ง
มาครับน้องลาบเนื้อ ลาบเนื้อครับลาบเนื้อ มาเด้อข้าวเหนียวมาจำครับ มาครับพี่น้อง น่องไก่ทอดแซ่บๆครับผมน่องไก่ทอดครับวันนี้ มีคอไก่ครับผมคอไก่ทอดครับ แซ่บๆครับพี่น้องแซ่บคือเก่าครับแซ่บเสย แจ่วครับพี่น้องวันนี้ แจ่วแจ่วปลาจ่อมหรือแจ่วอัน เอิ้นหยังก็ส้มปลาน้อยครับ นี่ครับ แซ่บพี่น้องมีทั้งกุ้งทั้งปลาครับ มาเด้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ ทั้งดิบทั้งสดแล้วผัก แซ่บคือเก่าแซ่บเสย